สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดซุผู้ซุคน อิหยังพามาหาวอยากเล่นขี้ตมบัดนี้โอ้โก
เป็ดสิกินเบิดละปลาซิวใหญ่นะปืดอือจังเปิดลง
ย
โอ้ยไม่เคยจะมาเลยแต่คิดว่า
ไปไปเอายางมาสอนไปสอนไปปล่อยน้องหน่อยเด้อ
เล่นขี้ตมบัดนี้
ใช้ปลาได้ตัวหนึ่งเด้ โอ้ย ตายไม่ใช้ปลาน่ะ เอามาเลยแม่ปลากระได ไปไปเอาแยงมาสอนนะเดี๋ยวนี้ผม
บ่ทันเอาน้ำลงพี่น้องเอ้ย ต้องนอนมื้ออื่นพู้นล่ะ จั่งสิเอาลง ปลากับเป็ดละกินบ่ล่ะแซวๆอยู่
อืม มันแหงคักแข็งแน่บ้าน เอาแยงมาสอนไป
สองสาวว่าอยากเล่นตม อยากหา
สีดำสีขาว
หาปลาว่าซั้นได้ปลาจักโตเด้
มามา ปลาตัวเดียวก็ตายเบื่อละจอยจอยกันจับอยู่
ได้ตัวเดียวก็ได้ว่าเอาไปปล่อย
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับป้าลุง สาย ป้าลุงเด้ป้าลุงสาย มื่อนี้มีลูกค้ามาถามซื้อเฮ็ดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ให้เขาซ้ำบ่ได้ให้ลาวซ้ำเพราะว่า มันมันเบิดแล้วเฮ็ด
สุดต่อไปก็จะมันจะออกบ่ออกพี่น้องเอ้ย
มาลุ้นเนาะ
ตัวนี้ก็ได้ <coughs> ต้องรออีก
รอเบิ่งอีก
หลายมื้ออยู่ดอกเป็นทิศพู้นละ
เอ้ย อยากปลูกอยู่มันหักมันคือ บ่คือคิดเลย เด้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 ขึ้นโหแม่มาเฮ็ดเรือนพอเอาพามาอยู่ บ่เห็นเฮาอันนั้นลง แม่
เห็นรถบักหำบ่ขี่รถบักหำ
กล้วยมากล้วย ถืออันนั้นเนาะ ไปไปไป
ปิ่นมาเบิ่งดูหะ
ไหนปีนมา
เสื้องามๆแบบไปเฮ็ดแนวนี้โอ้โห
โอ
เบิดส้ภาพเลยบ่จักรายว่าเลยป้าลุง
ตายเลย จักลงตอนใดอีกบาดนี้
จูงุ่มโลดถ้าก็งุ่ม
งมโลดก็เดียวเปลี่ยนเครื่องไปไปไปเอาเครื่องก่อน
เสื้อตัวใหม่ๆงามๆเพราะว่าไปนุ่งแต่ขี้ตมเจ๊งซักบ่ได้ออกเด้อหะ ซักว่าย้อมสีใหม่โลดแหละน่ะ
เฮาก็บ่ได้เห็นซะก็เดียวว่าฮู้จักฮู้เรื่องอะใหญ่ปานนี้เลย เฮ็ดกับมือบางเทื่อนะบ่ เออสุกก็ได้น่ะมากล้วยเพื่อนน่ะนะ พร้อมสิกัดเลยได้นะ พูนเป็นคนเฮ็ดอย่าให้น้องขี่นำแน่ น้องขี่ มากอดแอวเอ้ยกอดแอวเอ้ย
ขึ้น
เอ้ยก็อยากลองขี่บนข้างนอกอันไหนน้องนั่งแน่ นั่งอ่ะพาน้องชิ่งเร็ว
ขึ้นรถ ขึ้นขึ้น
เออให้แยงไปสอนนั่นเอาไปซิว
<laughs> ให้น้องขี่นำ เพราะว่าลงก็ได้ว่ามาพาน้องไป
อืม เบิ่งเอาหมอให้เขาก่อนแป๊บนึงเด้อจับเด้อ น้องแพร สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุงลืมแล้วบ่ลืมป่ะลุงแล้วสงสัย พอพามาตั้งแต่พู้นแหละ อืมเฮ็ดเพื่อนปีที่แล้วนี่ พามาอยู่กับน้องเชมาเด้พี่น้องจำได้บ่ สองสาวเพิ่นที่สอน โหระพาก็งามงาม มาถามซื้อเฮ็ดก็บ่มีแล้วว่าเฮ็ดมันมันบ่ทันได้ออก อืมซุมนี้ก็ได้บ่เป็น เจ๊งแล้วบ่ได้ว่ะ ยังบ่ทันได้มีวี่แววตัวนี้ เพราะว่าติโอ้ยตัวงามก็งามเด้อต้นบักพริกนี่ ให้แม่ย่ามาปลูกใหม่มื้อแลงก่อน ตัวตายก็ตาย โอ้พ่อกับลูกเพิ่น ไปช้อนช้อนช้อน ไผบอกจะเป็นผู้ลงเฮ้ยบ่ฮู้บ่เห็นตอนเขาลงนะ เอามาหยังสวิงอ่ะ ช้อนเอามาใส่นี่แม่น้ำเก็บซอยนี่ โอ้ยปลาซิวใหญ่เต้นออกข้างๆพี่ได้ทั้งข้างเลยพี่ผู้ผู้มันเต้นออกไปทั้งข้างเลย
นี่ โอ้ไปทางนี้ ทางเขาอยู่เดี๋ยวนี้มันเต้นเขาพวกพวกอยู่
เออ เขามากพี่น้องเอ้ย
เสือตัวงามๆแบบนี้
เสือตัวงามๆผาไปปลาแดกเลยบาดนี้
ยกขึ้นอ่ะ ล่างก่อน
ปลาเท่าได้เด้อปลาซิวน่ะเนยล้าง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 
ลุกขึ้น
เออน่ะปลาปลาซิวได้เด้อมื้อนี้เด้อมื้อวานนี่บ่ได้
มาข้างนี่ เดี๋ยวนี่
เอามาปลูกใหม่เด้อแม่ตายนะบ่หลายต้นน่ะ
เอาขี้ใหญ่อยู่ไหมเออไปเราจะไปเอาออกเอาไปขึ้น
ไปเอามามาเอามาตายไปเลย มามีตัวใหญ่ๆบาดนี้ผู้ป้าปลาซิวพี่น้อง บักห้อยกับพ่อบักห้อยเอ้าเอาไปเอาน้ำมันตัวนั้นแหละใส่อู้กุ้งป้าโถกุ้ง เอาเอา เออคือว่าเขาสอนเล่นๆพี่น้อง เอาเด้อเอากุ้งเด้อเอากุ้งไปขัวเด้อ
นี่นี่ปลาซิวนี่
เอาไปก้อยกินมื้อแลงอ๋อโถทางพี่พี่น้องเอ้ย
เอามาดูหน่อยนะ
อ๋อ เอาเนยเอาฮุบฮุบใส่หม้อเลยเนย โอ้ดีๆเอาเอาดีๆ ช่วยกันดีๆ
กุ้งกระไรเนาะ
อืม อ
สอนจะเชื่อื
ม
สดพวกมันไล่ลายกูเนาะ
เออ
ผู้ได้กินแรงดิ
เออบ่ได้กินแรงนะนี่ อาหารแรงได้นี่
ยามน้ำบกนี่นี่ไปซิวลายเนาะ
อืมมื้ออื่นนี่เอาจังได้ก็เอาโซลาร์เซลล์ลงแล้วนี่ เสียดายกุ้ง ก่อนเป็ดมันสิยำเบิดพู้
อือ
อิหยังนี่ชูตัวพยาธิบ่นี่
เอีย
บ่แม่น
เอีย
บ่แม่น
เอียงสั
เส้น เส้นได้เส้นหยัง ฮุบมาใส่
อันนี้ก็แม่ที่เขาบอกเก็บมันนี่เนาะ กู
อืมเก็บเอาโลดนะจ๊ะ
เออ ถ้าสีสอนหลายหลายเถื่อเลยจังขึ้นจังเหนื่อยคือ
โอ้แม่น้ำว่าบ่เกินสามเทื่อก็เมื่อยแล้ว พอได้กินแรงได้นี่
ว้าจังพี่มันนี่
ใส่อืม
กู
เมื่อวานนี่บ่ได้สอนนะเนาะ
เออบ่ค่อยได้หลายเนาะ
มันหมุนขี้ต้ม ก้อยกิน
ไม่ไข่นะ ไข่ ฟ้าเอาไปซิวก่อน แมงนางงาบ่มีได้ แล้วเติบ แล้ว
อืมบาทเดียวเนาะ
บัดเดียวก็ได้หลายจะกุ้งตัวน้อยๆ พวกใหญ่เติบก็มีได้เดือนใหม่นะเก็บเอานะ
เดี๋ยวตัวใหญ่ๆเด้อ
อ่ะพ่อดิ
ยังดูไม่ทันเบิดนี่ เออโถ่ โดโดโอ้ยเสียดายเลยชูทางนี้นะ โอ้ยเออ เก็บเอาก่อนนี่ นี่ลูกมัน เอากระปองกระแปง
เออเจ็บ เอีย กุ้งปักตีน เมียน ฮะเมียนฮะ
ซักแช่ไว้เด้อเนยเด้อเสียดายเสือเด้โอ้
อืม
จ้ามึงนี่เล่นเอาใด อืมไป ไปผ่านนี่อ้าวรอบนี้สิมาอันบ่หมด
ผิดผิดมันผิดอยู่นะผิด ยก
ยก
ผิด หนึ่งสองสาม ไปผิด โย่
พอแล้วไปเลยไปเลยไปนี่พูไปทางเป็ดพี่ก่อน
ทำใจทางเพชรนี่ก็ได้อย่าข้ามมาไหน
อืมพอได้กล้วยได้ขัวอยู่เด้อนี่
เขาบอกมันมีมาก
เป็ดซ้ำสิกินอ้าวเป็นมือของเป็ดนำ
เกี่ยวอีกเกี่ยวอีกเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
ผู้ไปทางเป็ดผู้
ทำเป็ดทางเป็ดไป ตาสีนี่เป็ด เป็ดมันเป็นแซ่บ เป็ดนำหมดเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวมาทางเนยพี่
เลี้ยวไปทางเจ้าคนเลย
มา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 
แล้วไหนป้าตรงไหนก็จะไป
มาขึ้นมาก่อนนะขึ้นมาก่อนนะ
ไปขึ้นอ้าว
ก็พอนะ
ล่าง
เดี๋ยวผู้ชายเอาลูก
ดีนะนี่
คือเห็ดจังคือหนา
เอาได้เชยบังหอยนะมึงรู้
ไป
มามาขึ้นมาสันให้มันลงลงบอลเดียวกัน
ท่านซะก่อนจะเก็บเอา
อืมโธ่
ไปสิ
ยับขึ้นมาอีกนะกูว่าใครสิขึ้นเอ้ย อ้าโธ่รอบนี้ก็เต็มเต็มเลย
เอามาหอยอายุ
อืมกุ้งหอยปูปลาซิว
อายุไม่นานหอย
เอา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 โลดเอาโลดหอยก็ได้เอาไปปล่อยคนละ อ้าตัวบักใหญ่เลยบ่
จะตัวใหญ่ๆเนาะ
โอ้ยเป็ดสามสิอิ่มนะมื้อนี้เนาะผู้ ชอบกินชอบกินเป็ดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผ่าเอานะเอาเอาทีเดียว เดี๋ยวมันสิบ่
เอามาสิเก็บซอย
เดี๋ยวมันสิบ่มีลายเป็นนั่นบ่
อืมเดี๋ยวเข้ามากัน
ย่างหัดเค็มไปถิ่มแล้วนี่
มาย่ำผมหาว
กุ้ง เอา
แล้วจึงไปเลือกเนาะบัดแล้วก็ได้
เอามา อืม
ไปสิกินติอันนี้นะเออบ่ได้ไปปล่อยติ
กิน
มันหลายเนาะ
กิน ก้อยกิน
ว้าย อีปุ้ยก็
อีปุ้ยมาอีกแล้วเอามาเอา
เอาเฟซเขาได้จะหูจักทางลงบัดนี้
เออจะแม่นหูจักคว่ำคักบาดนี้เป็ดก็ได้ เอาต่อเอารถนะจ๊ะ เอา
หลายเติบเลยนี่
อืม
สอนอีกเนาะ
อืม
พอได้กิน แรง ยามแรงยาม มีคนสอดใกล้ๆสิข้ามนี่มันสิมี
อืม อีหลีแถวบ้านห้วยนางบ่อนน้องเนยอยู่น่ะก็แห้งคันสอนน่ะเนย
อืม แล้วหาบุกะลง
กุ้ง
เป็นหยังอย่า ป้าปลุง หู
อือฮึ กาบกาบ
มาห้อยก็เอานะเนย
ปูเบิ่งดูนะซ่า ปูทางอีเนยปูน้อยๆน่ะ ปูยกุ้งน้อยหั้นนะปูซ่าเอ้ยเอามือน่ะตอกๆเอาก่อนแน่ ตอกๆเอาแน่นี่ โอ้ยเปื้อนเบิดแล้วปูบ่ได้นี่ก็ได้
อัน
<laughs> เอาหัวหน้ากันนะบาดนี้
คือจะมางามใช่ชูหนาประทับแปะ
หน้าจะหนัง งามที่สุดเลยหน้าจะคือกันงามงามขาวขาว
งามที่สุดในโลกบ่
หน้าเขาไม่เปิดได้
น้ำนี่
เออโถพี่พี่นะซ่าพี่
กูอยากเขาพบกูอยู่
พี่นะซ่า
งามแห้งว่าเขาก็เลยปบ
เพราะอันนี้เอามาจากป่า
พี่พี่พี่เนยพี่ ใส่นะใส่ฮุบใส่
โด
<laughs> พ่อบ่ จอนนี่บ่
นั่นไหนไปลูกมึงดูหน่อย สอนอีกทีนึง
โอ้ยจะหนาวเลย เอาไปสอนแค่นึงก็สอน
ที่ถอนที่เราเขาชวนด้วย
โอ้ย ปลาคือเป็นสีแดงๆเนาะ วิ่ง วิ่งจะมั่งผีอันนั้นจะโตมา ไป เอาเด้อก็ไปขังก็ไปขังกันบอ
ไปโลดนะเนยโอ้ยไปเลยไปเลย
นี่สาวจะโตนี่
นะบอกกว้างบ่
ออกที่ห่างกันดิ นะบอกที่กว้างไง
มาพี่มันอันตราย เนี่ยอยู่นี่นะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนนะอันนี้นะ หมดมาหมดไฟโหลด
พูด
กี่ปลาเด็ดออกมาหน่อยตอนใหญ่นะ โอ้ยโอ้ย โดนมา ไม่ แล้วก็จะต้องไปแทงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวอ้าว
เอาแล้วปลา
พ่อบ่พ่อบ่ผู้น้อยทั้งผู้
มาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้อยอะไรคู่รอบ
เอาเนี่ยเก็บ
หน่วยใหญ่อะไร
เอาไปเก็บเอา ยกขึ้นมาบังดู
ไอสลิ ได้อยู่ชันให้มันลงบนเดียวกัน ชันลงเออ
ที่ห่างๆกัน
โย โย
อืมพอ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 
พอพอพอ
อ่าถปลาซิวตัวใหญ่นี่ผู้ เอ็งเพ่งอังพังอยู่ป้าถมกกระแสบด้วยนี่
นี่พอหาจะบ้าง
อืม รู้เลยเขาปลาบ่เลย ปลาหยังปลาเลี้ยงบ่น่ะ
โอ้เขาไปซิว
เอาเขามัน
ช็อตนี้ช็อตหนึ่งเนาะ
อันนี้ไว้กินได้นี่สิมกน้ำตัวนี้หน่อยนี่
โอ้ยเจ้าแม่ยังนี่
มกใส่ใบบักบัว เอาเลยแมงหนังงาม
ปอตัวใหญ่เนาะ
อืมตัวใหญ่พออีแม่มันเลย
หนาวตอนนี้นั้น ซิว โอเค สั่งอีกบาทหนึ่งนะจะได้หลาย
ป้าตัวทางผิดอะกุ้งนะ ไว้ว่าเอาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ กุ้งลายอยู่
บัดนี้ พอเอาถึงหนึ่งพ่อได้บัดนี้หนาวอันนี้นี่นี่นี่ แม่งนางงามสองตัวเลย พ่อนะคอยว่าหนาวแล้วเทือหนึ่งก็พ่อ หลายๆเลยนี่
เอาเอาใจซุมเจ้า
หลายๆอีกเทือหนึ่งก็พ่อพ่อเทือหนึ่งก็พ่อ ฮึพ่อแล้วหนาว
อืม ไปห้ามน้ำเด้อบัดนี้
<coughs> ที่เถื่อ อ่ะ เขาชวน
โอ้อาบน้ำมันก็จะโคตรถือขนาวก็ใส่เสื้อผ้ามันแห้งๆ
เฮ้ยเอาไปได้
โอ้ยหนาวแล้วบัดนี้
ไป
พอเอาไปล้างบัดนี้
ไปละกัน
อืมเอาสวิงไปพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาส้มเนาะได้พอได้กินแรง